สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาพูดถึงเคมีอินทรีย์นั่นเองนะคะ บทนี้นะคะของเคมีม.6 เนาะเราจะพูดถึงเคมีอินทรีย์กันนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนเลยของสสวทนะคะแล้วก็ดูตามครูไปได้เลย แล้วก็ให้นักเรียนแต่ละคนเตรียมสมุดคนละหนึ่งเล่มเพื่อทำแบบฝึกหัดหรือตรงที่มันตรวจสอบเข้าใจนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเคมีอินทรีย์คืออะไรนะคะ เรามาดูกันว่าเคมีอินทรีย์ของเราคืออะไรนะคะมาดูอันแรกเลยสารประกอบอินทรีย์เนาะตามชื่อเลยนะสารประกอบอินทรีย์ของเราเนี่ยเนาะดูตามไปเลยเนาะสารประกอบอินทรีย์ของเราส่วนใหญ่แล้วธาตุหลักพระเอกหลักของเรื่องเลยมันก็คือธาตุคาร์บอน ธาตุคาร์บอนองค์ประกอบหลักแต่นอกจากที่จะมีธาตุคาร์บอนแล้วเนี่ยนะคะธาตุคาร์บอนของเรานะคะสามารถสร้างพันธะเรียกว่าพันธะโคเวเลนต์นั่นเองนะคะคาร์บอนธาตุคาร์บอน สามารถไปสร้างพันธะโคเวเลนต์กับธาตุไฮโดรเจนนะหรือว่าคาร์บอนกับคาร์บอนก็ได้นะคะมันสามารถสร้างพันธะระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอนหรือคาร์บอนกับไฮโดรเจนก็ได้นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะนอกจากที่มันจะต่อไฮโดรเจนหรือคาร์บอนด้วยกันแล้วนะคะมันยังสามารถไปเกิดพันธะโคเวเลนต์กับสารอื่นได้อีกด้วยนะคะอย่างเช่นไร O N S แล้วก็ Cl นะคะเป็นตัวร่วมในโครงสร้างแล้วแต่ว่าโครงสร้างของเราเนี่ยจะเป็นสารประเภทไหนนะคะเรามาดูตัวอย่างเลยอย่างเช่นตัวอย่างที่ให้มาเห็นไหมลูกก็จะมีคาร์บอน มีออกซิเจนมีไฮโดรเจนตัวแรกก็จะเป็นกรดอะซิติกเนาะก็จะเป็นตัวอย่างของสารไรที่เห็นทั้ง4ตัวนี้นะคะ4ตัวนี้ก็จะเป็นสารประกอบอินทรีย์เนาะก็จะมีพระเอกหลักของเราคือธาตุคาร์บอนนะมีไฮโดรเจนมีออกซิเจนแล้วแต่บางตัวอาจจะมีไนโตรเจนนะคะ ซัลเฟอร์แล้วแต่ตัวที่2ต่อมานะคะเราจะพบว่ามันคือกลูโคสกลูโคสของเราเนี่ยโครงสร้างจะเป็นวงหกเหลี่ยมเห็นไหมลูกนอกจากนั้นก็จะมีกิ่งต่อไปอย่างนี้ก็ได้นะคะนี้ต่อกับหมู่ นะคะ OH ของเราตัวต่อมาคือซิสเตอีนนะคะซิสเตอีนก็จะมี NH2 ต่ออยู่ตรงนี้นะคะและตัวสุดท้ายเลยก็คือวิตามิน B3 เห็นไหมลูกวิตามิน B3 เนี่ยก็จะเป็นวงเหมือนกันโครงสร้างเป็นวงแต่เป็นวงกี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมนะคะแล้วก็ต่อกับหมู่คาร์บอกซิลตรงนี้เนาะนี่เป็นเรื่องหมู่ฟังก์ชันเดี๋ยวเราจะเรียนกันอีกทีนึงเราจะพบว่าทั้ง4ตัวนี้ก็เป็นสารประกอบอินทรีย์นะคะต่อเลยนะคะแล้วสารประกอบอินทรีย์ของเราเนี่ยนะคะได้จากสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตนะคะคำตอบก็คือ มาจากสิ่งมีชีวิตก็ได้หรือจากสิ่งไม่มีชีวิตก็ได้ซึ่งจากสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยเราจะสังเคราะห์ขึ้นเนาะ นะคะจะเกิดจากสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ได้นะคะนอกจากสารประกอบอินทรีย์แล้วนะคะก็จะมีสารตัวอื่นอีกนะคะอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าสารประกอบอนินทรีย์ สารประกอบอนินทรีย์เนี่ยนะคะ ก็จะมีธาตุคาร์บอนเป็นองค์ประกอบด้วย นะคะแล้วมันต่างกันยังไงอ่ะแล้วเราจะแยกได้ไงว่าไหนเป็นสารอินทรีย์อันไหนเป็นสารอนินทรีย์นะคะตัวอย่างด้านล่าง นักเรียนดูตัวอย่างด้านล่างเลยนะคะ คาร์บอนมอนอกไซด์เป็นสารอนินทรีย์คาร์บอนไดออกไซด์ก็เป็นสารอนินทรีย์และกรดคาร์บอนิกก็เป็นสารอนินทรีย์ทั้ง3ตัวนี้เป็นสารอนินทรีย์หมดเลยแต่เราพบว่านะคะมันก็มีธาตุหลักเนี่ยนะคะมีธาตุอยู่ในองค์ประกอบของมันมีคาร์บอนเหมือนกันแล้วถ้าเกิดให้ครูมีสูตรมาให้อย่างเงี้ยค่ะนักเรียนจะแยกได้ไงว่าตัวไหนเป็นสารอินทรีย์ตัวไหนเป็นสารอนินทรีย์หลักการง่ายๆเลยถ้าเกิดเป็นสารประกอบประเภทสารประกอบอินทรีย์นะคะคาร์บอนเนี่ย มันจะต้องต่อกับอะไรเอ่ยให้ทายคาร์บอนต้องต่อกับไฮโดรเจนโดยตรง โดยตรงนะคะ เราจัดว่ามันเป็นสารประกอบอินทรีย์แต่ถ้าเกิดคาร์บอนไม่ต่อไฮโดรเจนโดยตรงมีตัวอื่นมาคั่นนะมันก็จะเป็นสารอนินทรีย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันว่าอินทรีย์กับอนินทรีย์ต่างกันอย่างไร เราดูตัวอย่างตัวนี้กรดคาร์บอนิกนะ เดี๋ยวครูอธิบายกรดคาร์บอนิกให้ดู อย่างเช่นกรดคาร์บอนิก ทำไมกรดคาร์บอนิกถึงเป็น สารประกอบอนินทรีย์เดี๋ยวเรามาดูทั้งที่มันก็มีคาร์บอนมีไฮโดรเจนมีออกซิเจนเนอะทำไมมันไม่ใช่สารอินทรีย์ล่ะเดี๋ยวเรามาดูการแสดงว่าคาร์บอนของเราเนี่ยจะต้องไม่ต่อกับไฮโดรเจนโดยตรงเนาะจากสูตรของเราเมื่อกี้เราพบว่าสูตรของกรดคาร์บอนิกของเราคือ H2CO3 ใช่ไหมคะ เรามาดูจากตรงนี้เราสามารถเขียนสูตรโครงสร้างของมันนะได้ตามนี้เลยเรามาเขียนสูตรโครงสร้างกัน C double bond O ขีด O ขีดไฮโดรเจนแล้วเราเขียนโครงสร้างเสร็จแล้วนักเรียนลองเช็คด้วยนะลูกว่า จำนวนนะคะคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนเนี่ยมันครบหรือเปล่านะคะได้แล้วอันนี้จะเป็นสูตรโครงสร้างของกรดคาร์บอนิกนะคะซึ่งเราพบว่าคาร์บอนอยู่ตรงนี้ คาร์บอนตัว C ถูกไหมลูกแล้วก็ไฮโดรเจน แต่มันไม่ได้ต่อกันโดยตรงถูกป่ะมันมีตัวคั่นเห็นป่ะมีตัวแทรกอยู่มันไม่ได้ต่อกับไฮโดรเจนโดยตรงมี O มาคั่นนะคะออกซิเจนของเราตรงนี้ค่ะมาคั่นทำให้คาร์บอนไม่ได้ต่อไฮโดรเจนโดยตรงมันจึงเป็นสารอนินทรีย์ค่ะ ตัวนี้เป็นสารอนินทรีย์แล้วสารอะไรเป็นสารอินทรีย์ก็คือคาร์บอนต่อไฮโดรเจนโดยตรงตัวอย่างเช่น CH4 มันก็คือแก๊สมีเทนถูกไหมลูกเรามาดูตัวนี้สิมันต่อกันโดยตรงไหมนี่แค่ตัวอย่างนะลูก อันนี้ C อันนี้ค่ะไม่มีตัวคั่นเลยเขาไม่มีตัวคั่นคือมันมีพันธะและมันก็ต่อกับไฮโดรเจนเลยแบบนี้ นะมี C ตรงกลางปุ๊บแล้วมันก็ต่อเลยอย่างเงี้ยค่ะแสดงว่าต่อโดยตรงดังนั้น CH4 จึงจัดเป็นสารประเภทสาร อินทรีย์นั่นเอง เป็นสารอินทรีย์เพราะว่าคาร์บอนมันต่อกับไฮโดรเจนเป็นไงคะต่อกันโดยตรงมันไม่ได้มีตัวคั่นเนาะอันนี้ก็จะเป็นการแยกว่าสารตัวไหนเป็นสารอนินทรีย์หรืออินทรีย์ นะคะถ้าเกิดต่อโดยตรงเป็นอินทรีย์แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้ต่อโดยตรงมีตัวมาคั่นก็จะเป็นอนินทรีย์ ประมาณนี้นะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะอันนี้เดี๋ยวดูมาช่วยครูวงสินะคะ อันนี้มาช่วยครูวงหน่อยซิว่า สารใดนะคะสูตรของสารประกอบอินทรีย์ ช่วยกันวงนะคะตัวไหนน่าจะเป็นสารอินทรีย์แสดงว่ามันจะต้องเป็นอะไรลูกสารประกอบอินทรีย์พระเอกหลักของเราก็คือจะมีธาตุคาร์บอนนะคะ จะมีไฮโดรเจนมีออกซิเจนก็ได้แล้วแต่ที่สำคัญคาร์บอนจะต้องต่อกับไฮโดรเจนเป็นไงคะต่อกันโดยตรงไม่มีตัวอะไรมาคั่นและที่สำคัญถ้าเกิดไม่มีธาตุคาร์บอน จะเป็นสารอินทรีย์ได้ไหมไม่ได้ดังนั้นตัวนี้ไม่มีคาร์บอนเห็นไหมลูก ไม่มีคาร์บอนพวกนี้ค่ะ จะตัดทิ้งได้เลยเนาะ อันนี้ก็ไม่มีไฮโดรเจนก็ตัดทิ้งได้เนาะเรามาวงกันตัวไหนจะเป็นสารอินทรีย์นะตัวที่หนึ่ง 2 3 4ครบยัง1 2 3 4 5ตัว5ตัวนี้จะเป็นสารประกอบอินทรีย์นะคะ เพราะว่าคาร์บอนต่อกับไฮโดรเจนโดยตรงที่เหลือไม่ใช่ ประมาณนี้เป็นการแยกให้ได้ว่าอะไรเป็นสารอินทรีย์กับสารอนินทรีย์นะคะเดี๋ยวเราไปต่อเลย เรามาดูพันธะบ้างนะคะ หลังจากที่นักเรียนเนี่ยสามารถแยกได้แล้วว่าอะไรเป็นสารอินทรีย์สารอนินทรีย์เราก็จะโฟกัสตัวที่เป็นสารประกอบอินทรีย์กันนะคะ ก่อนที่ไปโฟกัสตรงนั้นเราต้องรู้จักพันธะมันก่อนเนาะจากเมื่อกี้โครงสร้างต่างๆที่ผ่านมานะก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่ามันมีทั้งพันธะเดี่ยวพันธะคู่และพันธะ3นะคะเรามาดูสารส่วนใหญ่จะเป็นสารโควาเลนต์แจ้งไปแล้วสารโควาเลนต์เนี่ย มันก็คือเกิดจากพันธะโควาเลนต์นั่นเองมันเกิดจากอะโลหะ ทำปฏิกิริยากับอะโลหะนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นธาตุคาร์บอนไฮโดรเจนเป็นธาตุหลักนะที่มันต่อกันเรามาดูตรงนี้นะคะ มันสามารถเกิดพันธะอะไรได้บ้างเราดูนี่เลยสามารถเกิดพันธะเดี่ยวพันธะคู่และพันธะ3ตามชื่อเลยพันธะเดี่ยวจะมีกี่ขีดลูก1ขีดพันธะคู่จะมี2ขีดและพันธะ3จะมีทั้งหมด3ขีดนะคะโดย1เส้นเนี่ยนะมันจะมีเส้นอยู่เนาะ1เส้นจะแทน2จุด แทน2จุดนะคะอันนี้คือการใช้ อิเล็กตรอนร่วมกัน1คู่มันก็จะมี2จุด2จุด2จุดนะคะ อันนี้ก็เป็น2เส้นก็กี่จุด2เส้นก็4จุด3เส้นก็เป็น6จุดแบบนี้นะคะแล้วมันก็สร้างพันธะครบ8ตามกฎออกเตตนั่นเองนะคะดูตามพันธะเลย1เส้นพันธะเดี่ยว2เส้นพันธะคู่3เส้นก็พันธะ3นะคะ แสดงว่าคาร์บอนเกิดเดี่ยวก็ได้คู่ก็ได้3ก็ได้ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่านอกจากคาร์บอนแล้วธาตุตัวอื่นเนี่ยสามารถเกิดได้กี่เส้นเนาะอันนี้1 2และ3ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะในการเขียนสารประกอบหรือเขียนโครงสร้างสารประกอบอินทรีย์เนี่ยนักเรียนต้องรู้ว่าธาตุแต่ละตัวเนี่ยนะคะมันมีกี่แขนเราพูดง่ายๆคือใช้คำว่าแขนเนาะมันสามารถเอาแขนไปต่อธาตุอื่นได้เท่าไหร่เราเอาพระเอกหลักกันก่อนนะคะก็คือคาร์บอนคาร์บอนเนี่ยเมื่อกี้ครูให้ดูตัวอย่างแล้วนะคะ มันสามารถเกิดพันธะเดี่ยวก็ได้สามารถเกิดพันธะอะไรลูกพันธะคู่ก็ได้ หรือมันก็สามารถเกิดพันธะอะไรตัวสุดท้ายพันธะ3ก็ได้แต่ไม่ว่ามันจะเกิดพันธะเดี่ยวพันธะคู่หรือพันธะ3นะคะแขนของมันจะต้องครบกี่แขนสังเกตดู4แขนนะคะ แขนมันเวลาต่อธาตุอื่นนะคะจะต้องครบ4แขนดังนั้นคาร์บอนของเราแขนห้ามเกินนะลูกแต่ครูจะให้นักเรียนลองเขียนโครงสร้างเอาคาร์บอนไปจับกับไฮโดรเจนออกซิเจนอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็มันจะมีได้ทั้งหมด4แขน แขนห้ามเกินนะลูกนะคะหนูเขียน5แขนก็ไม่ได้ผิดนะคะหรือถ้าเกิดเขียนแล้วเอาไปเกิดโครงสร้างได้3แขนก็ไม่ได้นะคะห้ามขาดแล้วก็ห้ามเกินนะคะมันก็ได้4แขนนอกจากคาร์บอนแล้วต่อมาตัวที่เราเจอบ่อยก็คือ ต่อกับไฮโดรเจนใช่ไหมไฮโดรเจน ไฮโดรเจนนะคะไฮโดรเจนจะ มี1แขนนะคะจะเป็น1แขนตัวต่อไปออกซิเจนออกซิเจนจะมี2แขนเนาะซัลเฟอร์ก็2แขนต่อมาไนโตรเจนกี่แขนให้ทายไนโตรเจน3แขนตรงนี้เขียนไม่สวยเอาใหม่ไนโตรเจน3แขนแล้วก็พวกธาตุไฮโดรเจนหรือธาตุหมู่7พวกคลอรีน1แขน โบรมีน1แขนฟลูออรีน1แขนตามนี้เลยนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันมีกี่แขนให้เรียนอันนี้ต้องจำนะคะอย่างเช่นคาร์บอนคาร์บอนอยู่หมู่4ถูกไหมลูกเพราะนั้นหมู่4มันขาดอีกเท่าไหร่ครบ8ก็คือขาด4ก็คือเริ่มมี4แขนนะคะหรือออกซิเจน ซัลเฟอร์ออกซิเจนอยู่หมู่อะไรลูกอยู่หมู่6ดังนั้นขาดอีก2นะคะขาดอีก2ก็จะครบ8ไนโตรเจนอยู่หมู่5ขาด3ก็จะครบ8หรืออันสุดท้ายนะคะหมู่7ถูกป่ะลูกนะหมู่7ก็คือขาดอีก1ก็จะครบ8อันนี้ให้เรียนจำนะคะอันนี้ก็คือจำเพื่อเอาไปเกิดเขียนโครงสร้างต่างๆนะเขียนโครงสร้างต่างๆเรามาดูต่อเนาะนอกจากที่เรารู้แล้วว่านะคะมันสามารถเกิดพันธะเดี่ยวพันธะคู่พันธะสามนะคะเรามาดูการเชื่อมต่อของมันในโครงสร้างของมันเนี่ยนะคะโครงสร้างก็มีหลายแบบเลยจากตอนที่ครูเกริ่นมาก่อนหน้านี้โครงสร้างก็อาจจะมีวงก็ได้นะคะหรืออาจจะไม่มีวงก็ได้เรามาดูประเภทกันนะคะโครงสร้างของเราแบบแรกเรียกว่าโซ่ตรงโซ่ตรงอันนี้เลยเห็นไหมลูกก็จะโครงสร้างหลักเป็นโซ่ตรงไม่มีกิ่ง โครงสร้างต่อมาเราเรียกว่าโซ่กิ่ง โซ่กิ่งก็คือตามชื่อเลยอันดับแรกก็จะมีโครงสร้างหลักก่อนในโครงสร้างหลัก ก็จะเป็นโซ่ตรง แล้วเราค่อยเติมอะไรเข้าไปคะเติมกิ่งเข้าไปและตัวถัดมาโครงสร้างที่มันเป็นวงนะโครงสร้างเป็นวงก็ตามชื่อเลย โครงสร้างมันก็จะเป็นวงแบบนี้นะคะวงแล้วแต่ว่าจะเป็นวงกี่เหลี่ยมนะลูก สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมเก้าเหลี่ยมก็ได้นะคะแล้วแต่ว่าโครงสร้าง C ของเราจะ มากน้อยแค่ไหนนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างโครงสร้างของเรา ต่อมาเรามาเข้าสู่สูตรของสารประกอบอินทรีย์ดีกว่านะคะหลังจากที่รู้โครงสร้างแล้วรู้ว่าคาร์บอนต่อกับธาตุอื่นอย่างไรนะคะเรามาดูตรงนี้กันนะคะก่อนจะเข้าโครงสร้างให้นักเรียนพิจารณาโครงสร้างทั้ง2แบบนี้แบบที่1และแบบที่2ซึ่งทั้ง2แบบนี้ค่ะมันมีสูตรโมเลกุล สูตรโมเลกุลคืออะไรคือสูตรที่บอกองค์ประกอบว่ามีธาตุแต่ละตัวเท่าไหร่สูตรโมเลกุลอันนี้ก็คือ C4H10 ถูกไหมลูกสามารถเขียนได้2แบบแบบแรกคือเขียนแบบแสดงทั้งหมดเลยมีแขนเห็นไหมลูกกางแขนออกแบบที่2ก็คือไม่แสดงเส้นพันธะนะคะนักเรียนคิดว่าแบบใดเขียนได้ง่ายกว่ากัน แบบใดเขียนง่ายนะคะแล้วแต่ละแบบมันมีประโยชน์อย่างไรเนาะโครงสร้างแบบที่1เนี่ยถ้าเกิดคาร์บอนน้อยๆเขียนได้แต่ถ้าเกิด C มันเยอะอะ C 20 ตัวอย่างเงี้ยค่ะมันกางแขนกางขาออกไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเกะกะเนาะดังนั้นโครงสร้างแบบที่1จะเหมาะกับโครงสร้างที่มีขนาดเล็ก ส่วนโครงสร้างที่2เนี่ยเราไม่ได้โชว์เส้นพันธะถูกไหมลูกนะคะมันก็จะไม่เกะกะเท่าไหร่เนาะเราเข้าไปดูเนื้อหากันดีกว่านะคะเดี๋ยวครูจะมาสอนการเขียนสูตรโครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์กันเรามาดูแบบแรกเลยนะคะแบบแรกก็คือลิวอีทแบบที่1ถ้าเกิดครูบอกพูดถึงโครงสร้างลิวอีทแบบที่1 ลิวอิสเนี่ยจะเป็นโครงสร้างแบบนี้มีแขนโชว์แขนนั่นเองนะคะลิวอิสหรือชื่อมันก็คือแสดงแบบเต็มอันนี้จัดเต็มลูกนะคะมีแขนมีขาอะไรเขียนในครบเลยเป็นโครงสร้างลิวอิสก็คือเราจะแสดงแบบเต็มรูปแบบนะคะแต่อย่างที่แจ้งไปจะไม่สะดวกกับสารอินทรีย์ที่มีโมเลกุลไหมคะใหญ่เพราะแขนขามันเกะกะดังนั้นถ้าเกิดโครงสร้างใหญ่เราจะนิยมเขียนแบบที่2ค่ะ แบบที่2เราเรียกว่าโครงสร้างแบบย่อแบบที่2ตามชื่อเลยนะคะเราก็คือย่อมันอันนี้สามารถเขียนโครงสร้างที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยได้ แล้วหลักการย่อยังไงนะคะเวลาย่อก็คือเราจะไม่แสดงพันธะ ไม่แสดงพันธะเดี่ยว นะคะ เราจะไม่แสดงพันธะเดี่ยวแต่ถ้าเกิดในโครงสร้างมีพันธะคู่หรือพันธะ3แบบนี้ค่ะ เวลาย่อแล้วยังต้องแสดงอยู่ แบบนี้ เห็นไหมลูกเวลาย่อแล้วยังต้องแสดงอยู่แต่ในกรณีถ้าเกิดเป็นวงเป็นวง มันเป็นวงมาเวลาย่อก็ต้องเป็นวงอยู่นะลูกไม่ใช่ว่าตอนแรกมันเป็นวงสักพักหนึ่งย่อมันวงหายไม่ได้นะคะวงมาก็ต้องวงอยู่หลักการย่อยังไงเรามาดู ครูจะเปลี่ยนโครงสร้างลิวอิสให้เป็นโครงสร้างแบบย่อนะคะเราก็จะไม่เขียนเส้นพันธะเห็นป่ะเส้นพันธะจะหายไปพันธะเดี่ยวจะหายไปแต่พันธะคู่พันธะ3ยังมีอยู่นะคะวิธีการคือเราจะรวบรวบไปจับเซตมันไป มันจะได้กลุ่มตามนี้เสร็จแล้วเราก็เอามันมาย่อลูกนะคะเวลาดูเราก็ดูตรงนี้เขียนแล้วก็เป็นอะไรลูกเป็น CH3 เห็นไหม CH3 CH2 CH2 แล้วก็ CH อะไร CH3 นะคะอันนี้ย่อแบบแรกอันนี้ย่อแล้วสามารถย่ออีกได้ไหมเราสามารถย่ออีกได้ค่ะอีตรงนี้มันซ้ำกันใช่ไหมแล้วก็เป็น CH2 แล้วก็ทำอะไรลูก วงเล็บไปแล้วค่อย2อีกทีหนึ่งคือย่ออีก step หนึ่งแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อมานะดูย่อแบบตัวต่อมาด้านล่างดูตามไปเลยอันนี้เราก็จัดเซตที่1เนาะที่2จับคู่ไว้จับเซตไว้ เราก็เอามันมาย่อนะคะก็เป็น CH2 เห็นไหมลูกแจ้งแล้วว่าเราพันธะเดี่ยวเราไม่เขียนนะคะคู่3ยังเขียนอยู่อันนี้เราก็ยังเอามาเขียนเหมือนเดิมอันนี้ก็เป็น CH เห็นไหมลูกแล้วก็ CH3 แค่นั้นเองเนาะก็จะประมาณนี้ มาดูนี้อันนี้ก็จะลุงลังนิดนึงนะคะโครงสร้างใหญ่นะคะอันนี้โครงสร้างก็จะเป็นโซ่อะไรลูกโซ่กิ่งดังนั้นเราหาโซ่หลักก่อนอันนี้คือโซ่หลักถูกป่ะอันนี้คือเป็นกิ่ง ด้านบนก็คือจะเป็น กิ่งที่มันมาเกาะนั่นเองคือตรงนี้บริเวณนี้ เราก็ใช้หลักการย่อเหมือนเดิมค่ะเราก็จัดกลุ่มมันไป จัดกลุ่มมันไป CH3 CH2 อันนี้คือ CH ถูกไหมลูกเพราะว่าแขนตรงนี้มันต่อกิ่งเข้าไป เราก็วนไปอันนี้ก็ให้เป็นกิ่งที่มันมาเกาะ เราก็เริ่มมาย่อกันเลยนะคะอันนี้จัดเซตเห็นไหมลูกอันนี้ย่อ step แรกเอานี้มาเขียน เห็นไหมลูกเอานี้มาเขียน CH3 แต่ก็ต้องเขียนแขนตรงนี้มาอยู่ย่อต่อยังไม่จบเราย่อต่อ แล้วก็เอาตรงนี้ค่ะมาย่อต่อ เอามาเขียนเลยเห็นไหมลูกเอามาเขียนเอามาเขียน เอามาเขียนถามว่าแต่ตรงนี้ย่อต่อได้ไหม นะคะ ตรงนี้ย่อได้ถูกไหมลูกตรงนี้เราก็มาเขียนตรงนี้แล้ววงเล็บไว้ก็คือมันเป็นกิ่งที่เกาะตรงนี้ เรามาดูในกรณีที่โครงสร้างเป็นวงบ้างเวลาย่อเราก็จะไม่เขียนพันธะเดี่ยวตรงนี้เราก็จับย่อ ย่อไปย่อไป ตรงนี้ก็เป็นกิ่งใช่ไหมเห็นไหมลูกเวลาย่อ เส้นพันธะหายไป แต่โครงสร้างเป็นวงมันก็ยังไม่ลูกมันก็ยังโครงสร้างก็ต้องเป็นวงอยู่นะคะ เราลองมาตรวจสอบความเข้าใจเนาะอันนี้นะคะตรวจสอบความเข้าใจมีทั้งหมด2ข้อ ข้อ1กับข้อ2นะคะข้อ1กับข้อ2อันนี้ให้ทำใส่สมุดนะลูกใส่สมุด ทำใส่สมุดเลยนะคะตรวจสอบเข้าใจ2ข้อ นะคะ ทำใส่สมุดเลยนะคะเพราะนั้นโจทย์คืออะไรอันแรกเขาให้เขียนอะไรลูกโจทย์เขียนลิวอีสอันนี้2แบบย่อแสดงว่านักเรียนจะต้องเปลี่ยนโครงสร้างตรงนี้ค่ะ นะคะแบบย่อให้เป็นลิวอีส ส่วนอันนี้ลิวอีสให้เขียนแบบอะไรแบบย่อ นะคะอันนี้ใส่สมุดเลย ลองมาดูกันนะคะ อันแรกให้เขียนลิวอีสใช่ไหมลิวอีสก็คือแบบจัดไล่โลกแบบจัดเต็มอันนี้มันย่อมาใช่ไหม จับมันขยายพูดง่ายจับมันขยายปุ๊บ เราก็จับมันขยายเลยอันแรกก็คืออะไรโลก CH3 ลิวอีสจะต้องโชว์แขนที่ต่ออันนี้ต่อเป็น C อะไร CH พันธะคู่อันนี้ C 1ตัวและอีตรงนี้ลูก CH3 ใช่ไหมมี2กรุ๊ปเราก็ต่อ2แขน ต่อ2แขนเลย อันนี้ก็เป็น CH3 อย่าลืมว่าลิวอีสคือจัดเต็ม มีอะไรแสดงทั้งหมดและที่สำคัญเวลาเราเขียนโครงสร้างออกมาเนี่ยต้องเช็คด้วยว่าแขนคาร์บอนครบไหมไฮโดรเจนครบไหมอันนี้เราเช็คคาร์บอน1 2 3 4คาร์บอน1แขนครบตัวต่อมา1 2 3 4ครบตัวต่อไป1 2 3 4ครบ1 2 3 4 1 2 3 4เห็นไหมลูกแขนครบแล้ว4แขน <coughs> โอเคส่วนไฮโดรเจน1แขนครบแล้ว ต่อมาข้อที่2ให้ทำอะไรลูกข้อที่2เป็นลิวอีสมาถูกไหมลูกให้เราย่อหลักการย่อก็เหมือนเดิมทำไงคะรวมกรุ๊ปมาCH3 CH3 CH3 อันนี้ C ตรงกลางอันนี้ C CH2 C CH ถูกไหม เราก็จับรวมกรุ๊ปเราพบว่า ตรงนี้ CH3 มาเกาะถูกป่ะ3อันเราก็เขียนเลยดังนั้นแบบย่อเป็น CH3 ห้อยกี่กลุ่ม3กลุ่มแล้วตัวต่อไปก็คือตรงนี้C แล้วก็เป็น CH2 C อย่าลืมว่าย่อพันธะคู่พันธะ3ยังต้องแสดงอยู่แล้วก็ CH อันนี้คือได้และ2ข้อให้เรียนทำใส่สมุดเลยนะคะตรงนี้ อันนี้คือโครงสร้างนะคะที่ให้มาสามารถแปลงเป็นแบบย่อก็ได้ หรือแบบลิวอีทก็ได้นะคะ เรามาดูโครงสร้างถัดไปกันนะคะ โครงสร้างแบบที่3ในการเขียนสูตรโครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์ เราจะเรียกว่าโครงสร้างแบบเส้นพันธะ หรือบางกรณีจะเรียกแบบว่าโครงสร้างแบบเส้นและมุม เส้นและมุม โครงสร้างแบบเส้นและมุม มันจะเป็นเส้นและมุมนะคะ เส้นและมุมยังไง เดี๋ยวครูจะอธิบายตรงนี้ให้ฟังนะคะ ส่วนใหญ่โครงสร้างหลักของเราเนี่ย จะซิกแซกเป็น ซิกแซกแบบนี้เป็นฟันปลาเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่าง โครงสร้างแบบสุดท้ายนะคะ คือโครงสร้าง แบบอะไรเอ่ย แบบเส้น พันธะ โครงสร้างแบบเส้นพันธะนะคะ ใจความหลักของเราก็คือเราจะใช้เส้นฟันปลาถูกปะซิกแซกแบบนี้ ซิกแซกแบบนี้ไปนะคะ เห็นไหมลูกมันจะเส้นแทน เราจะไม่แสดงอะไร เราจะไม่เห็นธาตุคาร์บอนและไฮโดรเจนนะคะ ดังนั้นหัวใจหลักของเราก็คือมันต้องไม่แสดงลูก ไม่แสดงธาตุคาร์บอนและไฮโดรเจน แต่ถ้าเกิดมีโครงสร้างอื่นอยู่ในโครงสร้างของเราเราต้องแสดงไว้นะคะ อันนี้เราต้องไม่แสดง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอันนี้มี C กี่ตัว H กี่ตัว ถูกไหมลูก ดังนั้นแต่ละมุม แต่ละมุม แต่ละจุดตรงนี้จะเป็นโครงสร้างของคาร์บอน เพราะนั้นจากตรงนี้จะมีคาร์บอนกี่ตัวลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 ดังนั้นนี้จะมี C 9 ตัว C 9 ตัว ต่อมาแล้วไฮโดรเจนล่ะ เนื่องจากเราไม่ได้แสดงไฮโดรเจนใช่ไหม แต่ไฮโดรเจนของเรายังอยู่ในโครงสร้างไหม อยู่นะคะ เรารู้แล้วคาร์บอนมีกี่แขน 4 แขน ดังนั้น C ตัวนี้ต่อกับ C ตัวนี้ไปแล้ว ดังนั้น C ตัวนี้มีกี่แขน 1 2 3 มันก็ไปเกาะกับไฮโดรเจน แต่แบบเส้นพันธะเราไม่โชว์ไง ดังนั้นอันนี้เรามาเช็คซิว่าจะมีไฮโดรเจนกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 แสดงว่ามีไฮโดรเจนกี่ตัว 20 ตัว ดังนั้นสูตรโมเลกุลมันคือ C9H20 โครงสร้างแบบนี้ก็คือจะพันธะ เดี่ยวทั้งหมด นะคะ พันธะเดี่ยวทั้งหมด เราไม่แสดง และถ้าเกิดมีไฮโดรเจนอยู่ในโครงสร้างเหมือนกัน แต่ว่ามันเกาะกับ O อย่างเช่นตรงนี้ เดี๋ยวครูเขียนโครงสร้างนี้ให้ดูแล้วกัน ตัวอย่างเนาะ สมมติต่อตรงนี้ O ต่อตรงนี้ เห็นไหมลูก ถ้าเกิดเป็นธาตุอื่น ไม่ใช่คาร์บอนไฮโดรเจนต้องแสดง และ O ตัวนี้ O ตัวนี้มันต่อไฮโดรเจนไฮโดรเจนที่ต่อตัวนี้ที่ไม่ใช่ต่อคาร์บอนเราต้องแสดงอยู่นะลูกนะคะอาจจะโครงสร้างนี้สูตรโมเลกุลก็คืออะไรเรามาหาซิแต่ละจุดตรงนี้ตำแหน่งก็คือแทนธาตุคาร์บอนตัวที่1 2 2ใช่ไหม3 4ตรงนี้ไม่นับเพราะมีธาตุอยู่แล้วนะคะก็คือเป็น C อะไรลูก C4 ค่ะอันนี้จะสูตรมันก็คือ C4 ไฮโดรเจนกี่ตัวนับไฮโดรเจนกัน ริมสุดปลายสุดจะมี3ตัวใช่ไหม1 2 3 4 5อันนี้ก็ครบแล้ว6 7รวมตัวนี้ก็เป็นเท่าไหร่ลูก8ตัวรวมตัวนี้ด้วยเป็น C8 มี O ด้วยใช่ไหมถ้าเกิดสูตรโมเลกุลมี O นักเรียนก็ต้องใส่ O ไปด้วย O กี่ตัวเห็นเลย O มี2ตัวนะคะ นอกจากนั้นใจความสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดในกรณีนักเรียนเขียนเส้นพันธะเนาะโครงสร้างหลักเราก็ทำซิกแซกแบบนี้เป็นเส้นฟันปลาถูกไหมลูกแล้วก็ พันธะเดี่ยวนี่พันธะเดี่ยวแล้วกรณีพันธะคู่เราก็เติมโครงสร้างไปได้สมมติพันธะคู่นักเรียนก็ใส่ไปพันธะคู่แบบนี้ หรือจะมีกิ่งมาเกาะเราก็ต่อกิ่งได้กิ่งล่างกิ่งบนอะไรเงี้ยเราก็ต่อกิ่งก็ได้นะก็จะมีเขียนโครงสร้างอีกแบบหนึ่ง ต่อมาที่สำคัญก็คือและในกรณีที่มันมีพันธะ3อันนี้เรียนดอกจันไว้เลยนะคะเป็นข้อยกเว้นนะคะในกรณีที่เป็นพันธะ3ครูเขียนตรงนี้เนาะ พันธะ3ในกรณีมีพันธะ3จะ ห้ามค่ะลูก ห้ามหักมุมเราจะไม่หักมุมนะคะนักเรียนดอกจันไว้เลย พันธะเดี่ยวพันธะคู่โครงสร้างหลักซิกแซกได้นะคะซิกแซกตรงนี้ก็เติมไปจะคู่ตรงไหน นะคะอันนี้ก็คือเดี่ยวเนาะแต่ถ้าเกิด3ไม่หักมุมไม่หักมุมจะเขียนยังไงก็เขียนตรงไปพูดง่ายๆอย่างเช่นอันนี้ มีพันธะ3แบบนี้แบบที่1แล้วก็พันธะ3แบบที่2นี่แบบที่1แบบที่2นักเรียนคิดว่าแบบไหนถูก มีพันธะ3ทั้งคู่เลยอันนี้ก็3อันนี้ก็3แบบที่เท่าไหร่ช่วยตอบหน่อยลูก แบบไหนถูก แบบที่2ถูกใช่ไหม แบบที่2ถูกแบบที่1ผิดเพราะอะไรเพราะว่า concept ของเราพันธะ3ห้ามอะไร ห้ามหักมุมถูกไหมพันธะ3ห้ามมุมเพราะว่าแบบที่1มันหักมุมอันนี้หักมุมไม่ได้ต้องจับมันยืดออกเขาจะเป็นแบบนี้แบบนี้ถึงจะถูกต้องนะคะ แบบนี้ถึงจะถูกต้อง เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่ามาดูตัวอย่างนะอันนี้จะมีโครงสร้าง3แบบเลยนะ ก็จะเป็นโครงสร้างลิวอีสลิวอีสอย่างที่ครูบอกไปแล้วจัดเต็มนะโชว์แขนโชว์ขาเรียบร้อยนะแบบย่อคือเอามาย่อและแบบเส้นพันธะเห็นไหมลูกเส้นพันธะเห็นไหมเราจะไม่โชว์คาร์บอนไฮโดรเจนเลย เห็นไหมลูกไม่มีเลย นะ และตรงนี้ พันธะ3เห็นไหมแจ้งแล้วพันธะ3ห้ามอะไร ห้ามหักมุมเลยไปก่อนค่อยหักนะเลยไปก่อนค่อยหักอันนี้เห็นว่า NH2 มีอยู่ในโครงสร้างก็ต้องโชว์ไว้ถึงแม้ไฮโดรเจนจะมีแต่ว่ามันเกาะกับไนโตรเจนก็ต้องเขียนโชว์ไว้นะอันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างให้ดูนะในกรณีที่สามารถแปลงจากลิวอีสเป็นแบบย่อหรือแบบเส้นพันธะก็ได้ จากที่เราเรียนมาแล้วทั้ง3แบบเนาะแบบสุดท้ายเนี่ยโครงสร้างแบบเส้นพันธะนะคะ เราจะเจอบ่อยเลยนะคะเราจะพบว่าโครงสร้างแบบนี้เหมาะกับสารที่มีไงโลกสารอินทรีย์ที่มีโครงสร้างเป็นไงโครงสร้างใหญ่หรือโครงสร้างซับซ้อนเนาะมันเขียนแล้วมันก็ดู smooth ดูเข้าใจง่ายแต่ถ้าเกิดโครงสร้างใหญ่แล้วเรียนไปเขียนลิวอีฟเป็นไงคะแขนที่มันกาวออกมาเนี่ยมันเกะกะนะคะมันก็ทำให้ดูไม่รู้เรื่องเนาะ ตัวอย่างอันนี้เป็นโครงสร้างแบบเส้นพันธะของค่ายคอเลสเตอรอลเห็นไหมโครงสร้างใหญ่มากเลยถ้าเกิดนักเรียนไปเขียนแบบลิวอีฟเป็นไงคะเกะกะไหมโอ้โหตรงนี้ออกมามันก็จะแบบเกะกะเนาะ มันก็จะดู ไม่สวยงาม มาถึงตรงนี้ตรวจสอบความเข้าใจตรวจสอบความเข้าใจ มี2ข้อ เหมือนเดิมให้เรียนทำลงในสมุดนะคะทำใส่สมุดนะคะ อันนี้มี2โครงสร้างอันที่1อันที่2ข้อแรกมี2โครงสร้างเขาให้เราทำอะไรเอ่ยให้เขียนสูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะแบบนี้นะคะเขาย่อมาให้เราเขียนแบบเส้นนักเรียนก็ซิกแซกซิกแซกไปดูซิซิกแซกก็ได้แบบไหน อันที่2อันที่2เขียนสูตรโครงสร้างแบบย่อและสูตรโมเลกุลนะคะอันนี้แบบที่1ให้เขียนแบบย่อแบบที่2ให้บอกสูตรโมเลกุลนะคะ ซึ่งมันให้สูตรแบบอะไรมา แบบเส้นพันธะถูกไหมลูกมันให้แบบเส้นพันธะเรามาให้เราย่อมันและบอกสูตรโมเลกุลด้วยนะคะ ตรงนี้อันนี้ครูฝากไปทำให้เรียนทำเองลองเขียนนะคะว่า แบบ เส้นพันธะได้อะไรให้ย่อมาหรือ ให้แบบเส้นพันธะมาให้ย่อบอกสูตรโมเลกุลให้ทำใส่สมุดนะคะแล้วก็หมดคาบก็รวบรวมสมุดไปส่งที่โต๊ะครูเนาะวันนี้ครูจะไว้แค่นี้โครงสร้างมี3แบบแบบลิวอีส แบบย่อแล้วก็แบบอะไรเอ่ยสุดท้ายเส้นพันธะนะคะวันนี้ที่ต้องส่งก็มีอันนี้ ตรวจสอบใจอันนี้นะคะแล้วก็ อันนี้ซึ่งอันนี้ครูเฉลยไปแล้วถูกป่ะช่วยทำแล้วแต่ว่าอันเนี้ยครูฝากนักเรียนไปทำ อันนี้ฝากไปทำแล้วก็ส่ง นะโอเควันนี้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย